สุดท้ายผมก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหน ผมไม่รู้จักวีซง วี ซี ที่ระดมทุนกันเข้ามา แต่ผมรู้จักดาราในทีวีเว้ย ผมตัดสินใจเลยรู้ป่ะ เขียนจดหมายด้วยมือผมครับ แล้วเขียนจดหมายหาไอ้คนที่ผมรู้จักอ่ะ ผมเขียนหาใครบ้างรู้ป่ะ พี่วูดดี้ ขอให้คลิปนี้ถึงพี่วูดดี้ทีเถอะ ผมเขียนหาคุณวิกรมกรมประดิษฐ์ ผมเขียนหาเสกโลโซ ผมเขียนหาโน้ตอุดม ผมเขียนหาเจ้าสัวบุญชัย ผมเขียนหาต๊อบอิทธิพัฒน์ ทุกคนที่เราพอรู้จัก ผมขับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกไปแต่ละบ้านแต่ละคนที่ตัวเองเลยนะ ผมไม่รู้จักบ้านออฟฟิศมันอยู่ไหนกูไปเลยอิชิตัน คุณตันอิชิตัน ผมไปเองแล้วผมไปอ้อนวอนนะ ยามข้างล่างว่าผมขอจดหมายฉบับนี้ยื่นให้เขาเองอะ แล้วคุณรู้ว่าวันที่ผมไปตรงวันนี้เท่าไหร่ ผมจำไม่ลืม ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ปีสองพันสิบหก ทำไมผมจำได้รู้ว่า วันเกิดผม วันเกิดผม ผมนั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ๆและสมเพชตัวเองว่า กูกำลังไปยืมเงินกูกำลังไปขอเงินคนอื่นอะ ผมขับมอเตอร์ไซค์ผมปักหมุดหมดเลย ใครไปไหนยังไง แล้วก็นั่งไปนั่งขอเงินคนอื่นครับ แต่คุณรู้ว่ามีหนึ่งคนโทรมาหาผม เจ้าสัวบุญชัยครับ เฮ้ย คลิปนี้ถึงเขาหน่อย เขาโทรมาปฏิเสธครับ แต่อย่างน้อยเขาก็โทรมาเว้ย สำหรับผมเนี่ย เด็กอายุยี่สิบห้าตอนผมยี่สิบห้าแล้วสองพันสิบหกเนี่ยสำหรับผมเนี่ยคนหมื่นล้านแม่งผมกูอยู่ติดลบอะ กับคนหมื่นล้านอะได้คุยตัวต่อตัวเบอร์นี้เลย คุณไม่รู้หรอกว่าไฟมันขึ้นแค่ไหน เขาโทรมาบอกผมเสียงนุ่มๆผ่านไปสองอาทิตย์สวัสดีครับ ผมชื่อผมบุญชัยพูดอยู่นะครับ ผมบุญชัยไหนวะ ที่คุณนรินทร์เขียนจดหมายมาที่พิพิธภัณฑ์โมค่าครับโอ้ผมโอ้โหคุณบุญชัยแบบนี้เลย เสร็จแล้วผมก็เริ่มได้คุยสวัสดีครับอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเขาคุยกับผมสั้นๆ แล้วเขาก็โทรมาปฏิเสธผมว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วเขาอยู่ในช่วงที่ช่วงของเขาอะแต่เขาก็ให้คำหนึ่งที่ผมไม่เคยลืม เขาบอกคุณนรินทร์เนี่ยมี entrepreneur spirit spirit ผู้ประกอบการอะ เก็บมันไว้แล้วทำต่อไปโอ้ผมได้ยินแค่นี้นะแล้วเขาบอกผมด้วยว่าถ้ามีโอกาสจะชวนมากินข้าว นี่จะสิบปีแล้วกูยังไม่ได้แดกข้าวเขาเลย